ข้อที่ 13 กันก่อนเลย นกเงือกไม่สามารถสร้างโพรงรังเองได้เหมือนนกทั่วไปเนาะไม่เข้าใจทำไมต้องใช้คำว่าโพรงรังนะ ข้อที่ 13 กันก่อนเลย นกเงือกไม่สามารถสร้างโพรงรังเองได้เหมือนนกทั่วไปเนาะไม่เข้าใจทำไมต้องใช้คำว่าโพรงรังนะ พี่ขอใช้คำว่ารังเฉยๆแล้วกันเนาะโอเคงั้นพี่ขอใช้คำว่าโพรงเฉยๆแล้วกันเพราะมันเจาะเข้าไปถูกไหมไม่สามารถสร้างโพรงได้แล้วไงต่อเขาบอกว่านกเงือกเนี่ยมันต้องหาโพรงตามธรรมชาติเพื่อผสมพันธุ์นั่นเองเนาะโดยนกเงือกเนี่ยจะจับคู่แล้วก็หาโพรงที่เหมาะสม แล้วก็ตัวเมียจะขังตัวเองเพื่อออกไข่กกไข่แล้วก็เลี้ยงลูกจนกว่าลูกจะพร้อมออกมาเนาะแต่เขาก็บอกว่าโอเคในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนกเงือกเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง เนื่องจากภาวะการขาดแคลนรังมันไม่มีโพรงไม่มีรังละ เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงพยายามซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงโพรงรังเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นเองเนาะก็คือเขาคงว่างเนาะไปนั่ง ก็คือเขาก็คงจะไปขุดตามต้นไม้เนาะขุดเป็นรูให้นกไปทำรังนั่นเองนะมาดูโจทย์กันดีกว่าว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อแรกเขาบอกว่าการเพิ่มโพรงรังเนี่ยจะทำให้ carrying capacity คงที่ความหมายของ carrying capacity คืออะไร ความหมายของ carrying capacity ก็คือจำนวน population ที่มัน maximum ที่สุดนะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยการที่เราเพิ่มโพรงรังเนี่ยมันจะทำให้ประชากรของนกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้เนาะ carrying capacity มันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะ ไม่ได้คงที่ ข้อที่ 2 ก็คือ การมีโพรงอย่างจำกัดเป็นปัจจัยที่ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของประชากร อันนี้ถูกต้องเลยเนาะเพราะว่าโพรงรังของมันเนี่ยมีอันนี้ถูกต้องเลยเนาะเพราะว่าโพรงรังที่จำกัดของมันเนี่ยทำให้จำนวนประชากรของนกเนี่ยมันลดลงเพราะว่าไม่มีที่อยู่อาศัยนะ ข้อนี้ถูกเก็บไว้ก่อนอ่ะตอบเลยก็ได้อ่ะส่วนข้อที่ 3 หากโครงการนี้สำเร็จตัวต้านทานจะเพิ่มขึ้น ตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมก็คือ limiting factor limiting factor เนี่ยความหมายก็คือเป็นปัจจัยที่จำกัดการเจริญของประชากรได้ ดังนั้นหากโครงการนี้สำเร็จเนี่ยเขามีการสร้างโพรงมากขึ้น ไอ้เจ้า limiting factor มันก็จะลดลงถูกต้องไหมเพราะว่ามันมีโพรงกระจายเต็มไปหมดเลย นกก็สามารถสร้างรัง นกก็สามารถแบบกระจายแล้วก็อยู่ได้มากขึ้นเนาะดังนั้นตรงนี้ limiting factor จะลดลงนะส่วนข้อที่ 4 หากโครงการนี้สำเร็จ อัตราการรอดของนกในช่วงแรกเกิดจะลดลง โอ้ยอันนี้ไม่น่าตอบเนาะไม่น่าเอาเป็นตัวเลือกนะ ผิดแน่นอนนะ มันก็ต้องเพิ่มขึ้นสิถูกไหมมีรังเพิ่มขึ้นเนาะและข้อที่ 5 หากโครงการนี้สำเร็จ การแข่งแย่งจะสูงขึ้นจะแย่งกันทำไมในเมื่อโพรงเต็มไปหมดถูกไหมสามารถเลือกได้เต็มที่เลยจะไปอยู่ไหนก็ได้นะ ข้อ 13 จึงตอบข้อ 2 นั่นเอง